พระเอกเนี่ยเป็นหัวหน้าชมรมกระจายเสียงคือดูแล้วร้องไห้ ขอบคุณผู้กำกับเรื่องนี้โรอุนเป็นพระเอกไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วอะต้องไปดูค่ะเฮ้ยชีวิตมันยากขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรเราที่น่ารักของเรานะชอบชุดและแฟชั่นมี inspiration ในการใช้ชีวิต
Know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเพลงเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเป็นภาษาไทย เพราะว่าเดี๋ยวภาษาอังกฤษแล้วมันจะไม่อินก็เลยคิดว่าเราต้องมาเป็นภาษาไทยแล้วแหละวันนี้ ก็วันนี้นะคะเราจะมานั่งเมาส์มอย แล้วก็แนะนำซีรีส์เกาหลี หก เรื่องด้วยกันที่เพลงติดแงกมาก บางเรื่องก็ได้จบไปแล้ว บางเรื่องก็ยัง on air อยู่ ก็ หก เรื่องนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราจะเป็นแบบ romantic comedy แบบกุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรเงี้ยเพลงไม่ชอบอะไรที่มันเครียดเกินไป หก เรื่องนี้ก็เลยคัดมาสำหรับคนที่แบบชอบดูพระเอกหล่อฟินกุ๊กกิ๊กในโรงเรียน high school อะไรประมาณเนี้ย ก็คลิปนี้จะไม่มีการ spoil ใดทั้งสิ้น จะเป็นการเล่าเรื่องแบบพล็อตคร่าวๆนะคะ จะแบบให้ทุกคนลุ้นกันแล้วก็แบบเอ้ยรู้สึกตื่นเต้นอยากจะไปดู คือก็จะอธิบายว่าแบบเฮ้ยมันน่าดูตรงไหน พระเอกใครเล่นมาจากช่องไหน เนื้อเรื่องเดินน่าเบื่อไหม สนุกยังไง มีกี่ตอนอะไรประมาณนี้ คือขอจัดเรตติ้งละกันนะ จากหนึ่งถึงหก คือ หก เรื่องเนี้ยชอบชอบมากๆอยู่แล้วนะคะหนึ่งเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เพลงชอบน้อยที่สุด หก คือชอบมากที่สุด ไม่มีอะไรมากกว่านี้ไปแล้วนะคะ เอาจริงๆก็ไม่ได้อยากจัดเลย เพราะอยากจะเก็บเธอไว้ทุกอันจริงๆ โอเคเราก็จะมาเริ่มเรื่องแรกกันนะคะ ก็เรื่องนี้เนี่ยชื่อว่า liveon ซึ่งเดี๋ยวก็จะเปิดโปสเตอร์ เปิดชื่อเปิดอะไรขึ้น pop-up ให้ทุกคนไปตามดูกันนะคะ ก็ซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้นะคะ จะมี แปด ตอนเพราะเป็นมินิซีรีส์ เพราะซีรีส์ปกติเนี่ยจะมีประมาณ สิบหก ตอน แต่เรื่องนี้มี แปด ตอน ซึ่งมันก็รู้สึกหงุดหงิดนิดนึง เพราะว่า แปด ตอนมันก็แบบเฮ้ยน้อยไปอะไรประมาณเนี้ย จริงๆแล้วคือมันสนุกจนรู้สึกว่า แบบไม่เป็นไรอ่ะ คือให้อภัยว่าแบบแปดตอนแต่สนุกก็คือโอเค เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์จากทางช่อง เจ ที บี ซี liveon เนี่ยจบไปแล้วเมื่อเมื่อไม่นานมานี้นะคะ เมื่อสิ้นปีที่ผ่านมา ตอนดูแล้วรู้สึกอินมาก แล้วก็นางเอกก็มีความสวยน่ารักอยู่ในคนคนเดียวนะคะ ซึ่งเขามีความเข้ากันมากเคมีดีมากดีที่สุด เรื่องนี้นะคะ อธิบายง่ายๆพล็อตง่ายๆ ก็คือเป็น high school แล้วก็พระเอกเนี่ยเป็นหัวหน้าชมรมแบบกระจายเสียงประกาศข่าวอะไรประมาณนั้น ตอนเช้าก็เล่าแบบนิทานเล่าเรื่องราวอะไรประมาณนี้แล้วก็เปิดเพลงตอนพักกลางวันอะไรประมาณนั้นนะคะนางเอกเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบ โมเดลไม่เชิงแบบโมเดลจริงจัง มีงานแบบถ่ายนู่นถ่ายนี่อะไรประมาณนี้เป็นคนดังอะเอาง่ายๆ แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นดารานะคะ ก็ดังในโรงเรียนเพราะว่านางก็สวยอะนะ แล้วก็แบบทุกคนรู้จักก็จะมีพวกที่แบบหมั่นไส้อิจฉาบ้าง เขาจะแบบออกแนวค่อนข้างหยิ่งๆนิดนึงอะค่ะ คือถ้าไม่สนิทอะก็แบบไม่ยิ้มให้หรือแบบไม่ friendly ด้วยอะค่ะ ไม่ใช่คน friendly เลย ทุกคนก็เลยแบบรู้สึกอาจจะเกลียดนางเอก เพราะว่าแบบเขาไม่มีความ friendly ไม่มีความเป็นมิตรอะไรเงี้ย บางคนที่เข้ามาเป็นแฟนคลับแบบแบบโอ้ยชอบจังเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่เขาก็แบบอ๋อ อะไรประมาณเนี้ยคือแบบนิ่งๆนึกออกปะถ้าเป็นเราเราก็คงแบบอีนี่ <laughs> จริงๆแล้วนางเอกเป็นคนดีนะคะ hint เอาไว้ว่าเป็นคนดีมันมีเหตุการณ์ที่นางเอกอะจะต้องเข้าไปในชมรมกระจายเสียงไปทำงานในชมรมนี้เขาก็จะมี relationship แล้วก็มีความ move on กับพระเอกยังไงก็ติดตามชมนะคะทุกคนเรื่องนี้เนี่ยปัญหามันอยู่ที่ ประวัติของนางเอกคือนางเอกเนี่ยมี history แบบ dark side นิดนึงอ่ะเขาก็แบบ hint hint มาตอนแรกเหมือนกันแต่ว่าคือเพลงก็แบบพยายามคิดว่าเฮ้ยมันจะไม่ dark side ขนาดนั้นเพราะไม่งั้นคือแบบ นางเอกก็จะดูไม่เหมือนเป็นนางเอกนึกออกปะอาจจะเป็นแบบการเข้าใจผิดหรือเปล่าหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็ทุกคนก็รอติดตามชมนะคะแต่ตอนนี้คือความฟินแน่นปักมากคือแบบถึงจะเป็นมินิซีรีส์แต่ก็ทำให้คนดูรู้สึกแบบอินแล้วก็ฟินไปตามๆกันเลยนะคะตามดูกันได้เดี๋ยวเพลงจะขึ้นอ่ะอาจจะขึ้นไปแล้วนะคะก็รูปนางเอกรูปพระเอกต่างๆนานามาถึงเรื่องที่สองนะคะเอาจริงๆแรงยากมากเพราะว่าชอบพระเอกมากๆนะคะเรื่องที่สองคือชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยชื่อว่า shewouldneverknow แล้วก็อีกชื่อหนึ่งนะคะที่บางคนก็เรียกว่าเอ่อ Sunbae Don't Put That Lipstick On นะคะ อันนี้เป็นชื่อที่แปลมาจากภาษาเกาหลีอีกทีหนึ่ง คือซีรีส์เกาหลีเนี่ยมีหลายชื่อจริงๆ แต่ว่ามันก็จะมีชื่อหลักกันเนาะ คนจะเรียกเรื่องนี้ว่า shewouldneverknow นะคะ ก็เรื่องนี้นะคะ ตอนนี้ออกมาทั้งหมด หก ตอนด้วยกันแล้ว ก็ยังไม่จบนะคะ เพิ่งเพิ่งออกมาเมื่อวันที่ สิบแปด มกราที่ผ่านมา แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ตอนที่ หก นะคะทุกคน เรื่องนี้โรอุนเป็นพระเอก <laughs> จะบ้าตายเพลงอะชอบโรอุนมากนะคะ โรอุนเนี่ยเป็น นักแสดงแล้วก็เขาก็เป็นศิลปินจากวง sf9 ด้วยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ดังมากแบบ เอ็กโซ แบบ บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเออเพลงชอบเพราะว่าเขาเล่นเก่งนะคะ คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ปกติเลยแบบ สิบหก ตอนนะคะ พล็อตจะเป็นประมาณแบบเออรุ่นน้องแอบชอบรุ่นพี่ ซึ่งรุ่นพี่ก็คือเป็นผู้หญิงที่อายุมากกว่า ซึ่งนางเอกเนี่ยอายุมากกว่าพระเอก แล้วก็มันมีความกุ๊กกิ๊กต้นแบบรุ่นรุ่นน้องชอบรุ่นพี่อะนึกออกปะทุกคน ซึ่งเนี่ยโรอุนเล่นแบบน่ารักมากๆ แต่คือ relationship ที่แบบรุ่นน้องชอบรุ่นพี่ มันก็จะไม่ flow เสมอไปนะคะ ก็คือมันก็จะเป็น relationship รักสามเศร้าแบบรุ่นน้องเพิ่งมารู้ว่ารุ่นพี่มีแฟนแล้วอะไรเงี้ย แต่แฟนจะเป็นใครก็รอไปติดตามชมได้นะคะ อันนี้เราจะไม่ spoil ส่วนนางเอกของเรานะคะ ซึ่งเขาสวยมาก ในความรู้สึกของเพลงคือเขาแบบหน้าเล็กนิดเดียวเองอะทุกคนแบบแค่เนี้ยของเพลงอะ <laughs> หน้าเล็กมาก ดูดีมาก ดูดีไปหมด จนเพลงแบบรู้สึก impress กับรูปร่างหน้าตาของเขา แล้วก็การแสดงของเขาออกมาได้ดีด้วยนะคะ เพลงก็เลยยิ่งชอบเขาไปกันใหญ่เลย เรื่องนี้มัน take place ที่บริษัทเครื่องสำอางหนึ่งนะคะนางเอกเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของพระเอกในบริษัทเครื่องสำอางนี้อะไรอย่างเงี้ย พระเอกก็แอบชอบตั้งแต่แบบมาเริ่มสมัครเลย แล้วก็ชอบกันไปเรื่อยๆ ก็ relationship เขาจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมได้ใน shewouldneverknow นะคะ เอาจริงๆเหตุผลที่เพลง rank เรื่องนี้ไว้ในอันดับสอง เพราะว่าคือเรื่องเนี้ยพระเอกนางเอกน่ารักจริง แต่เพลงรู้สึกว่า character อื่นอะแบบตัวประกอบอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่อะคือบางทีอะทุกคนการดูซีรีส์เกาหลีอะเราจะรู้สึกสนุกตรงที่ว่า extra อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็แบบน่าสนใจบทเขาแบบ เหมือน engage ให้เราแบบอยากดูต่อไปอะไรอย่างเงี้ย extra มันก็เหมือนแบบต้องมี interact กับพระเอกนางเอกมากมากเท่าที่แบบทำให้คนดูรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ก็เป็นพระเอกนางเอกเหมือนกันในเรื่องนี้นะอะไรเงี้ยเพลงรู้สึกว่าเรื่องนี้มันแบบไม่ค่อยให้เพลงสนใจ extra มากเท่าไหร่อะค่ะคือที่น่าสนใจมีแค่นางเอกพระเอกพระรองเอ่อเพื่อนนางเอกแล้วก็ครอบครัวพระเอกแค่นั้นเองคือ extra แบบอันอื่นมันค่อนข้างเยอะอะค่ะแบบคนอื่นนอกจากที่เพลงพูดอะมันเยอะแล้วมันก็ไม่ได้น่าสนใจมากอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เพลงรู้สึกว่า เออมันไม่ค่อยแบบสนุกขนาดที่เพลงจะจัดเอามาเป็นแบบ rank ที่หกอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละเขาก็เลยอยู่อันดับสองมากกว่า liveon เพราะว่าเออเพลงชอบโรอุนแล้วก็ชอบเนื้อเรื่องนะคะมีการดำเนินเรื่องดีมากมีการดำเนินเรื่องไม่ช้าไม่เร็วเกินไปนะคะแล้วก็แบบอยากให้คนดูลุ้นว่าแบบพระเอกจะจีบนางเอกได้ไหมและนางเอกจะชอบพระเอกไหมอะไรอย่างเงี้ยนางเอกจะแบบรู้สึกอ่อนข้อกับแฟนเก่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ติดตามชมนะคะมาถึงเรื่องที่สามนะคะก็มาจากช่อง เจ ที บี ซี อีกแล้วเรื่องนี้เนี่ยชื่อว่า runon นะคะเหมือน liveon นะแต่ว่าอันนี้เป็น Run แบบวิ่งนะคะมีสิบหกตอนเหมือนกันก็คือเป็นซีรีส์เกาหลีปกติที่มีสิบหกตอนแล้วเรื่องนี้นะคะก็เพิ่งจบไปเมื่อวันที่สี่กุมภาที่ผ่านมานะคะคือจบไปเพลงก็รู้สึกเออไม่อยากให้มันจบเท่าไหร่เพราะว่าดูเรื่องนี้สลับกับอีกเรื่องนึงซึ่งอีกเรื่องนึงก็คืออยู่ในแรงหกอยู่ในอันสุดท้ายที่เพลงชอบที่สุดนะคะก็ดูสลับไปแล้วคือแบบมันอินนะทุกคนนึกออกปะเพราะเรื่องเนี้ยมันก็แบบออกมาวันเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็สามารถ arrange ได้จัดเวลาได้ว่าเฮ้ยจันทร์อังคารจุลนี้พุธพฤหัสจุลนี้ศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยเราจะดูอันนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันจบพร้อมกันเลยก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันจะไม่มีอะไรดูแล้วหรออะไรเงี้ยก็คือเริ่มจากเห็นโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไร trailer ใน Netflix เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าน่าดูจังเลยอะแต่ว่าเพนไม่ได้ชอบพระเอกหรือนางเอกเป็นพิเศษนะคะเคยเห็นเขาเคยดูเอ่อเรื่องที่เขาเคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบดูซีรีส์เรื่องนี้เพราะนางเอกกับพระเอกอะไรเงี้ยพอดูแล้วแบบเรื่องอ่ะมันดีมากเนื้อเรื่องมันเดินดีมากแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกแบบอยาก catch up อยากจะดูต่ออะไรประมาณนี้ก็ความพระเอกกับนางเอกอ่ะคือพระเอกอ่ะคือเขาหล่อนางเอกก็สวยอะนะคะแล้วด้วยความที่เขาหล่อเขาสวยแล้วเคมีเขาเข้ากันทำให้เพลงชอบทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกมากเลยนะคะก็พล็อตในเรื่องนี้นะคะมันก็จะเกี่ยวกับพระเอกซึ่งเขาเป็นนักกรีฑาคือนักวิ่งนั่นเองนะคะบ้านเขาก็มีฐานะแม่เขาเป็นดาราแล้วก็พ่อเป็นสสแล้วพี่ก็เป็นนักกอล์ฟเหมือนกันนะคะเป็นนักกอล์ฟที่เป็นทีมชาติเหมือนกันซึ่งก็คือพี่สาวกับพระเอกเนี่ยก็เป็นนักกีฬาซึ่งมันก็จะเป็น based on แบบอะไรกีฬากีฬาแต่ว่ามันก็ไม่ได้กีฬาจนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยน่าเบื่อจังเลยไม่อยากดูอะไรแบบเนี้ยคือมันน่าดูนะคะมันก็มีความกุ๊กกิ๊กน่ารักของพระเอกนางเอกนางเอกเนี่ยเขาเป็นล่ามแปลภาษาอะไรประมาณนะคะแบบเป็นแปลภาพยนตร์นะไม่ใช่แบบไม่ใช่แปลเอกสารแต่จะเป็นแปลภาพยนตร์โดยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นแบบล่ามพูดภาษาอังกฤษกับเกาหลีด้วยค่ะแบบแปลเกาหลีเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยไปถ่ายหนังกันแล้วก็เหมือน มีผู้กำกับที่เป็นคนอังกฤษหรือคนอเมริกาอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องแปลภาษาอะไรประมาณนั้นนะคะอาชีพเขาอะนะซึ่งพระเอกในเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีความเย็นชาไม่ได้มีความแบบทำร้ายนางเอกทำร้ายจิตใจนางเอกแต่ว่าพระเอกในเรื่องนี้จะเป็นความอองงงงแต่ก็ไม่ได้แบบทำให้เรารู้สึกเบื่อเขาคือแบบความอองความงงของเขามันทำให้เขาแบบน่ารักมากกับทุกคนแล้วมันทำให้ความแบบนางเอกดูแบบเป็นคนฮาๆตลกตลกอย่างเงี้ยแล้วก็มันพอมันมาเข้ากันปุ๊บมันคือแบบโหยสิ่งที่กุกกิกที่เกิดขึ้นมันคือดูดีมากนะคะคือถ้าใครแบบไม่รู้จักเขามาก่อนพระเอกอะนะแล้วมาดูคือจะตกหลุมรักเขาเลยแล้วก็จะไปเป็นแฟนคลับเขาเลยอย่างเพลงเองคนที่นั่งอยู่ต่อหน้าทุกคนตอนนี้ ปัญหาของเรื่องนี้นะคะไม่ได้เกี่ยวกับ relationship แบบพระรองพระเอกแย่งนางเอกอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ามันเกี่ยวกับครอบครัวที่พ่อพระเอกอะเขาเป็นสสนึกออกปะซึ่งมันก็จะแตกต่างจากแบบพระเอกพี่สาวแล้วก็คุณแม่พระเอกอะไรเงี้ยปัญหาจะอยู่ที่พ่อนะคะซึ่งพ่อจะมีปัญหาทำให้พระเอกกับนางเอกแตกกันไหมหรือว่าจะมีปัญหาเรื่องอื่นที่เป็นแบบปัญหาครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้เพลงรู้สึก จัดมาเป็นอันดับสามแล้วก็ทำให้เพลงรู้สึกว่ายังไงต้องได้ดูซ้ำแน่นอนคือแบบปีต่อไปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องกลับมาดูเพราะว่าเรื่องเนี้ยคือนักแสดงทุกคนทุกคนจริงๆอะแบบทุกคนเลยคือเหมือนกับเรื่องที่หกที่เพลงกำลังจะพูดถึงให้นะคะคือเหมือนมันทำให้เรารู้สึกอยากดูมากๆซึ่งมันแตกต่างจาก shewouldneverknow นะคะเออเรื่องเนี้ยคือทุกตัวละครเลยนะทุกคนแบบคนที่อยู่กับนางเอกหรือว่าคนที่ถึงจะแบบมาในแค่ฉากเดียวอะไรประมาณเนี้ยก็ยังรู้สึกทำให้คนดูแบบชอบอะทำให้คนดูแบบอยากติดตามอะไรอย่างเงี้ยอยากดูอะคือเรื่องนี้มันไม่ได้กด skip เลยไม่ได้กดแบบ skip ตอนไหนสักตอนหนึ่งอะไม่รู้ทำไมก็แบบเออก็ชอบนะคะแล้วก็สิ่งที่เพลง rank เรื่องนี้อะค่ะให้เป็นอันดับสามเพราะเพลงชอบชุดและแฟชั่น accessory ของเรื่องนี้มากคือไม่ว่าจะเป็นสไตล์การแต่งตัวของพระรองพระเอกนางเอกนางรองต่างๆนานาคือมันดีมากทุกคนจนทำให้เพลงแบบอยากซื้อตามแต่ว่าทุกอย่างที่เขาใส่กันคือมัน sold out หมดเลยตอนนี้คือ currently อยู่ใน waiting list ก็อะไรประมาณนั้นนะคะสำหรับ เรื่องที่สามของเรา move on มาที่เรื่องที่สี่จะเป็นแนวทำงานทำงานนิดนึงซึ่งเป็นเรื่อง startup นะคะนัมจูที่รักกับซูจีเล่นด้วยกันนะคะอันนี้เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เพลงติดตามมาตั้งแต่แบบ trailer teaser ที่เขาประกาศแบบ เอาไม่ไม่ถึง teaser ละกันแบบตั้งแต่เขาบอกว่าซูจีกับนัมจูรับเล่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ติดตามมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเพราะเพลงชอบนัมจูมากจากเรื่องแบบหลายๆเรื่องที่ผ่านมาที่เขาเล่นมาเยอะมากซูจีชอบตั้งแต่เขาเป็นมิสเอคือเพลงชอบซูจีตั้งแต่ป หกอะค่ะคือตอนนั้นแบบเหมือนเต้นเพลง Bad Girl Good Girl แบบ cover กับเพื่อน แล้วได้เป็นซูจี ชื่อเรื่องมันคือ startup ซึ่งมันเกี่ยวกับอะไรที่ธุรกิจแบบนิดนึงอะทุกคน เรื่องนี้เนี่ยตัวละครก็น่าดูมาก ดำเนินเรื่องดีมาก แล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบมี inspiration ในการใช้ชีวิตมากๆอะทุกคน คือดูแล้วรู้สึกเพลงก็บอกกับเพื่อนว่าแบบดูแล้วทำให้รู้สึกอยากดูอีก อยากดูเมื่อเวลาที่รู้สึกท้อกับการใช้ชีวิตอะเพราะว่าเรื่องนี้คือแบบนางเอกทุกคนอะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันแบบไม่สูญเปล่าอะคือยังไงเราต้องพยายามแล้วมันจะสำเร็จอะไรประมาณนั้นนะคือดูแล้วร้องไห้ร้องไห้จริงๆอะเฮ้ยชีวิตมันยากขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ย คือเรื่องนี้นะคะเขา combine ทุกอย่างอยู่ด้วยกันหมดเลย ความดราม่า ความโรแมนติก ความ ใช้ชีวิต ความจริงจังแบบอะไรเงี้ย ไม่ไม่ได้เป็นแบบการตบตีอิจฉาริษยาอะไรกันประมาณนั้น เรื่องนี้ไม่มีตัวร้ายนะคะ แบบไม่มีตัวร้ายที่แบบตัวร้ายตัวร้ายที่มาขัดพระเอกกับนางเอกอะไรประมาณนั้นนะพระรองที่น่ารักของเรานะคะคิมซอนโฮอ่ะใครดูก็ต้องตกหลุมรักแล้วคือเขาดังขึ้นได้ด้วยแบบซีรีส์เรื่องนี้เลยนะคะแต่เขาเป็นพระรองที่แบบไม่ควรเป็นพระรองอ่ะควรจะเป็นพระเอกอ่ะแต่ก็ นัมจูก็ไม่ควรมาเป็นพระรองนะก็คือไม่รู้อ่ะก็ควรมีพระเอกสองคนหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะบางซีรีส์ก็ไม่ควรมีพระเอกพระรองพระเอกกับพระรองกับนางเอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็สงสารนะคือพระรองเรื่องนี้เขาสุภาพบุรุษมากแล้วเขาแบบรักนางเอกเขาทำดีกับนางเอกทุกอย่างเขาช่วยนางเอกทุกเรื่องอะค่ะเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับแบบความฝันเกี่ยวกับความฝันการอยากทำธุรกิจของนางเอกกับของพระเอกอะนะคะคือพระเอกเนี่ยเป็นนักพัฒนาหรือเป็นพวกแบบ engineer อะไรอย่างเงี้ยแบบเขียนโค้ดทำสร้างนู่นสร้างนี่อะไรประมาณนั้นแล้วก็นางเอกเนี่ยอยากจะมีธุรกิจเป็นแบบการบริหารของตัวเองเพราะว่าคุณพ่อของนางเอกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อก็ต้องไปติดตามกันคุณพ่อของนางเอกก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้นางเอกอยากจะสานฝันตรงนี้แล้วก็มีแม่นางเอกแล้วก็มีพี่สาวนางเอกด้วยประมาณว่าแบบเรื่องนี้เหมือนนางเอกต้องต่อสู้กับพี่สาวในด้านการใช้ชีวิตอะไรประมาณนั้นก็ทุกคนก็ต้องไปติดตามดูนะคะว่าเอ๊ะทำไมนะทำไมเขาเข้ากันหรือเปล่าเขาแบบ จะรักกันไหมอะไรประมาณเนี้ย <laughs> พี่สาวกับน้องสาวจะรักกันไหมก็รอไปติดตามชมได้นะคะก็คือเรื่องนี้คนส่วนมากก็ค่อยเขวไปทางพระรองอย่างมากเลยทุกคนก็ หนึ่งในนั้นก็คือเพลงนั่นเองนั่นแหละค่ะก็จะเกิดอะไรขึ้นนางเอกกับพระเอกจะเอ่ม โกรธกันยังไงหรือแบบจะดีกันไหมหรือธุรกิจนางเอกจะได้ไปไกลแค่ไหนก็ไปติดตามชมได้ใน startup นะคะทุกคนเราเดินมาครึ่งทางแล้วค่ะก็อันนี้เป็นเรื่องที่เออสี่แล้วอีกสองเรื่องเองอะเรื่องที่ห้านะคะเรื่องรองสุดท้ายของเรานั้นก็ตกไปเป็นที่ของ extraordinaryyou นะคะคนที่เล่นพระเอกก็คือโรอุนนั่นเองก็มาถึงโรอุนอีกแล้วอันนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เพลงรู้สึกชอบเขามากๆแบบมากขึ้นจากที่ชอบอยู่แล้วนะคะก็เรื่องนี้นะคะนางเอกก็น่ารักมากๆพระรองก็ ดูดีมากๆคือจะมีอะไรดูดีไปแบบมากกว่านี้ไหมเนี่ยนี้จะเป็น high school อีกแล้วนะคะ เพลงก็ชอบอะไรที่มัน high school อะทุกคนที่ หก ก็เป็น high school อะทุกคนก็จะ guess ว่าเรื่องอะไรเดี๋ยวทุกคนจะรู้แล้วค่ะพล็อตจะประมาณแบบแฟนตาซีหนึ่งมันดีกว่าหลายๆเรื่องที่เพลงเคยดูที่เป็น high school เพราะว่ามันมีความแฟนตาซีอยู่ด้วยพล็อตมันจะเป็นประมาณว่านางเอกเนี่ยเพิ่งรู้ว่าตัวเองอะอยู่ในโลกของการ์ตูนอะซึ่งทุกคนก็จะคิดถึงเรื่อง W ใช่ไหมคะที่ลีจงซอกเล่น ซึ่งมันไม่เหมือนกันค่ะ เรื่องนี้เนี่ยจะ เอ่อจะไม่ได้เครียดขนาด W W นี่คือเพลงเครียดมากเอาบอกตามตรง คือดูแล้วแบบ มันเหมือนจะจบแล้วอะแต่มันไม่จบสักทีอะแล้วคือแบบมันก็มีเรื่องพ่อของนางเอกมาแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยปวดหัวไปหมด แต่เรื่องนี้นะคะ มันจะไม่มีความปวดหัวเครียดอะไรขนาดนั้นมันจะเป็นความแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักแบบใสๆวัยมัธยม แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนลุ้นว่าอะพระรองจะได้คบกับนางเอกหรือเปล่า หรือว่าอะนางเอกจะชอบพระเอกหรือเปล่านะ หรือแบบอะนางเอกต้องชอบพระรองหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องงงๆหน่อย คือเรื่องในหนังสือการ์ตูนกับเรื่องในอ๋อในความเป็นจริงอ่ะมันไม่เหมือนกัน ทุกคนก็ต้องรอไปติดตามดูนะคะนี้เนี่ยทุกอย่างน่าดูหมดเลย การเดินเนื้อเรื่อง character แต่ละคนคือน่าดูนะคะ แล้วก็น่าติดตามอ่ะคือดูแล้วก็แบบต้องดูแล้วก็ไม่มีการกด skip นะคะ เรื่องนี้เพลงไม่กด skip คือเรื่องที่แบบมีการกด skip ก็มีเรื่อง shewouldneverknow ที่เพลงกด skip เพราะว่าอย่างที่เพลงเอาเป็น rank สองเพราะว่ามันแบบบางบาง character มันไม่น่าดูเพลงก็จะกด skip แล้วก็ไปหาแบบพระเอกนางเอกอะไรประมาณนั้นอะเรื่องนี้นะคะดีมาก extraordinaryyou เนี่ยมีความย้อนยุคนิดนึงนิดเดียวประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ของเรื่อง แต่ว่า มันจะเป็นย้อนยุคยังไง ใครกับใครอะไรยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะ มันจะโฟกัสด้าน relationship ของพระเอกพระรองนางเอกอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ไปติดตามชมกันได้นะจ๊ะ และแล้วทุกคนเราก็มาถึงเรื่องที่ หก นะคะ เรื่องนี้เนี่ยมั่นใจมากว่าทุกคนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่น่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ดูคลิปนี้อยู่น่าจะรู้จักแล้วก็น่าจะได้ดู ได้ดูแล้วหรือยังไม่ได้ดูแต่ต้องรู้จักแน่นอน คือเรื่อง truebeauty นั่นเอง เรื่องนี้เนี่ยมันดีมากๆจนแบบ ต้องขอบคุณผู้กำกับคนเขียนบท แบบ production team แล้วก็ต้องขอบคุณชาอึนวูฮวังอินยอบ แล้วก็มุนกายองมากๆนะคะ ก็เป็นนักแสดงจากเรื่อง truebeauty นั่นเองนะคะ ก็คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็น high school อีกแล้ว แต่ว่ามันเป็น high school ที่แบบไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วอะทุกคน คือแบบ หาไม่ได้แล้ว เพราะมันรวมทุกอย่างจริงๆอะทุกอย่างจริงๆแล้วคือเรื่องนี้อะไม่เครียดเลยนะคะ อาจจะมีลุ้นแต่แบบเพลงไม่เรียกว่าเครียดอะเพลงเรียกว่าลุ้นแล้วกันว่าแบบมันจะออกมาเป็นยังไงวะอะไรประมาณเนี้ยพล็อตของเรื่องนี้เนี่ยชื่อเรื่องเขาอะชื่อว่า truebeauty มันก็ต้องมีอะไรเกี่ยวกับ beauty นึกออกปะเออตอนแรกเราก็ไม่ได้ guess หรอกแต่ว่าพอแบบเรามาเห็นในเนื้อเรื่องแล้วเราก็เลยอ๋อเข้าใจแหละอะไรประมาณเนี้ยเขาเขียนให้นางเอกอะเป็นเด็กที่น่าเกลียดมาตั้งแต่เด็กแบบหน้าตาไม่ดีสิวขึ้นเยอะผิวแบบไม่เรียบเนียนอะไรประมาณนั้นอะเออซึ่งเพลงอะก็ question มากแล้วเพลงรู้ว่าทุกคนก็ question เหมือนกันว่า นี่คือหน้าของมุนกายองที่เป็น นางเอกแล้วโดนเขียนบทว่าน่าเกลียดแล้วหรอ เพราะว่าคือไม่ว่าเขาจะแต่งยังไงให้ดูน่าเกลียดอะแบบสิวขึ้นเยอะขนาดไหนหน้าไม่เนียนขนาดไหนคือมุนกยองก็แบบสวยน่ารักกันนึกออกปะคือเออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบคอนเซปต์น่าเกลียดมันน่าเกลียดตรงไหนอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็คือนั่นแหละเราก็ต้องเดินตามเนื้อเรื่องนะคะเราเป็นคนดูไม่สามารถตัดสินได้นางเอกเนี่ยก็โดนกลั่นแกล้งที่โรงเรียนเพราะว่าหน้าตาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือคนที่แบบป๊อปที่สุดในโรงเรียนที่แบบหน้าตาดีที่สุดในโรงเรียนกลั่นแกล้งนะคะแล้วก็เหมือนเป็นเบสใช้ให้ไปซื้อเกี๊ยวอะไรประมาณเนี้ยไม่ spoil ไปมากกว่านี้แต่ว่าเราจะบอกแล้วกันว่าแบบ นางเอกเนี่ยใช้ชีวิตโดยที่แบบเออหน้าตาไม่ดีมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดใช่ปะแล้วเหมือนกับทุกคนก็แบบ critique วิจารณ์ในหน้าตาของนางเอกว่าแบบเอ้ยทำไมหน้าไม่เหมือนพี่สาวกับน้องชายเลยเพราะว่าพี่สาวกับน้องชายดูหน้าตาดีกว่า นางเอกอ่ะก็เลยได้ดู ศึกษาแล้วก็ได้คุยกับแบบเหมือนมันเป็นพวกเหมือนกระทู้อะไรประมาณนี้แบบคนมาตอบอะไรประมาณนั้นค่ะคือคนก็บอกว่าเอ้ยลองแต่งหน้าดูสิอะไรเงี้ยนางเอกก็เลยแบบแต่งหน้าแล้วก็สวยแบบเหมือนเป็นคนละคนซึ่งคือมันไม่ต่างกันเลยเพราะว่าเขาสวยอยู่แล้วความสวยที่นางเอกแต่งหน้าขึ้นน่ะเออมันจะทำให้นางเอกแย่หรือทำให้นางเอกดีขึ้นก็ไปติดตามชมกันได้นะคะแล้วก็มันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้นางเอกกับพระเอกมาเจอกันอีกแล้วก็ พระรองของเราก็จะมีเหตุการณ์ที่พระรองมาเจอกับนางเอกโดยที่ไม่ได้เจอพระเอกนะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าพระรองกับพระเอก relationship กันยังไงเราก็ต้องไปดูค่ะทุกคนเราถึงจะรู้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเพลงให้เรตติ้งเขาดีก็คือให้ความสนุกเต็มเปี่ยมมากพันล้านเปอร์เซ็นต์ดูยังไงเรายิ้มได้คือเพลงอะยิ้มทุก episode เลยนะถึง episode นั้นจะมีความเครียดแต่คือแบบมันเหมือนมีตัวละครอื่นที่ปุ๊บมาทำให้เราแบบอุ๊ย happy แล้วก็แบบขำอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเพลงคิดว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากที่แบบถ้าวันไหนเราจิตใจไม่ดีหรือแบบเหนื่อยอะไรประมาณนี้แล้วเรามาดูเรื่องนี้คือมันดีมากเลยอะทุกคนแล้วเพลงคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดูซ้ำได้อะแล้วก็เพลงประกอบละครอยากจะบอกตั้งแต่เรื่องตั้งแต่แรงแรกตั้งแต่อันดับแรกเลยค่ะเพลงประกอบละครทุกเรื่องที่เพลงพูดมาทุกคนต้องไปฟัง โอ เอส ที คือแบบมันดีมากแล้วก็เรื่องนี้นะคะเพลงประกอบละครมันดีมากจริงๆอะดีจนแบบเพลงโหลดออกมาแบบกดไลค์ซองกดฟังทุกตอนที่แบบอาบน้ำอ๋อแล้วก็ลืมบอกนะคะเรื่องนี้เนี่ยมาจาก ที วี เอ็น แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเขาทำมาจากการ์ตูนในเว็บตูนนะคะแล้วก็เรื่อง shewouldneverknow เหมือนกันก็มาจากการ์ตูนเหมือนกันนะคะมันก็ทำได้ดีมาก แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมี TikTok อะไรอย่างเงี้ยดังมากคือมันดังมากใน TikTok เพราะ TikTok มันก็แบบคนทำแบบ ลอกเลียนแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะคะแล้วมันก็มีทีมซูโฮกับทีมซอจุนนะคะซึ่งเพลงเองคอยอยู่ตรงกลางเพราะว่าเลือกไม่ถูกเลยว่าจะไปซอจุนหรือซูโฮหรืออาใครใดๆทั้งสิ้นซูโฮก็ ดีเหลือเกินชาอึนวูคือแบบเล่นดีมากแล้วก็แบบคือชาอึนวูเป็นคนที่หล่อมากหล่อแบบเกิดมาคือแบบเกิดมาหน้าตาอย่างนี้ได้ไงอ่ะคือ ชาติที่แล้วเราทำบุญไว้ดีมาก แล้วก็ซอจุนนะคะ คือเพลงไม่เคย เห็นฮวังอินยอบเลย ไม่เคยดูซีรีส์ไหนเลยของเขา ก็นั่นแหละ คือเราก็มาเจอเขาในเรื่องนี้ ซึ่งแบบเขาอายุ สามสิบ แล้วอะทุกคน ไม่น่าเชื่อคือเขาแบบยังหน้าเด็กแล้วก็เล่น high school ได้อะนั่นแหละ คือเราก็ไม่สามารถเลือกได้นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็ไม่สามารถเลือกได้ เพลงเชื่ออย่างนั้น คือซอจุนก็แบบดีกับนางเอกมาก แต่ว่าก็มีความแบบเล่นตัวไปนิด ส่วนจูโฮก็แบบ <laughs> ก็มี history กับนางเอก ซึ่งทำให้รักนางเอกไปอีก รู้สึก spoil อะถ้าเราพูดเรื่อง truebeauty อีกนิดนึงคือเราก็จะเป็นการ spoil ก็นั่นแหละ ก็เรื่องนี้เพลงเก็บไว้ให้ทุกคนลุ้นแล้วก็ไปดูกันเองนะคะ ว่าพระเอกจะเจอนางเอกไหมต้องจะได้เจอนางเอกยังไง ปัญหาอะไรใครจะจับนางเอกได้ไหมว่าแบบจริง ๆ แล้วหน้าตาไม่ดี จริงๆแล้วมันแบบแค่แต่งหน้าเลยหน้าตาดีขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วพระเอกจะรับนางเอกได้ไหมที่หน้าตาไม่ดี ก็ไปติดตามชมกันได้นะคะ ตอนนี้จบแล้วเหมือนกัน จบวันเดียวกันกับเอ่อ Runon เลยนะคะ คือเขามาพร้อมกันพุธพฤหัสเหมือนกัน แต่ว่ามาคนละช่องก็เลยเออมาพร้อมกันก็เลยเรียกว่ามาพร้อมกันได้นะคะ นั่นแหละก็จบแล้วในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์แต่ว่าใครนะคะที่ยังไม่เคยดูเรื่องไหนก็รีบไปดูกันนะคะสำหรับใครที่ดูหมดแล้วก็ดูอีกก็ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเพลงก็ดูหมดแล้ว แต่ว่าเพลงก็อยากดูอีก ก็อยากดูอีกเพราะมันสนุกจริงๆ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะคอมเมนต์เมาส์มอยอะไรกันตรงไหน แล้วก็อยากให้เพลงทำคลิปไหนอีกที่เกี่ยวกับซีรีส์เกาหลีหรือว่าเพลงอะไรก็ได้นะคะ จริงๆ เพลงก็ไม่ได้ถนัดเรื่องแบบ reaction วิดีโอจริงๆ จังๆ แต่ว่านั่นแหละเพลงก็จะทำให้ทุกคนได้ ถ้าสมมติทุกคนอยากดู ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปมาได้นะคะ ใครอยากจะดูอะไรหรือว่าอยากจะคอมเมนต์เกี่ยวกับซีรีส์อันไหนนะคะแล้วมาเมาส์มอยกันหรือว่า ดี เอ็ม มาคุยเรื่องซีรีส์เกาหลีกับเพลงก็ได้นะ คือ มันมันโอเคมาก นั่นแหละค่ะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้ทำอีกก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เพลงด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน คลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงรอติดตามชมกันได้นะจ๊ะ แล้วก็เราจะมาทำซีรีส์เกาหลีอีกแน่นอนนะคะ I will be back แต่ว่าจะเอามาทำแบบ เรื่องอะไรแล้วก็หมวดหมู่ไหนก็รอติดตามชมได้ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับซีรีส์เกาหลีให้ทุกคนเลย ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย